ดีแล้วนะครับเราเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดฤดูกาลนัดที่สามนะฮะดีแล้วครับดีเลยแดงเดือดเนี่ยเจอเร็วๆยิ่งดีเพราะว่า เขาอาจจะตั้งลำยังไม่ทันครับอโหน่งชาชาชาเนี่ยอโหน่งมาแววเนี่ยนะครับโค้ชใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะยังตั้งเซตระบบยังไม่ยังไม่ดียังไม่เสถียรฮะยังไม่นิ่งเจอกับเราก่อนเนี่ยดีแล้วครับเราจะได้ขยี้ก่อนนะเราจะได้ถลุงก่อนเลยนะครับผมเราจะได้ล่อซะก่อนเลยดีไหม การเจอลิเวอร์พูลเร็วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเราจะได้ขย่มขยี้เขย่าวันนั้นไปเลยทีเดียวมาเร็วเคมเร็วเลยฮะเราจะได้ขยี้ก่อนแล้วเราก็จะได้ล้อก่อนเฮ้ยใส่ยับยับเลยเพราะว่าอะไรอ๋อเดี๋ยวถ้าแมนยูไปเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยอุ้ยนู่นเลยฮะมกราปีหน้าเลยครับถ้าแมนยูเนี่ยนัดที่สามแมนยูชนะเนี่ยเราล้อลากยาวแบบยาวๆยาวๆไปเลยนะ <laughs> มีความสุขกันทั่วหน้าเลยยาวๆเลยยาวๆขิงแบบยาวๆเป็นปีอ่ะเป็นปีเลยกว่าจะไปถึงนัดที่เราจะไปเยือนแอนฟิลด์อ่ะและนัดนั้นเนี่ยเผลอๆเราก็จะบุกไปขย่มอีกอ่ะคาเล้าอีกเดี๋ยวค่อยดูสิแต่ตอนนี้เล่นในบ้านเราเราเอาก่อนเลยเราล่อเลย <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับล่อเลยต้อนรับอาโหน่งชาชาชาฮะ <laughs> ให้คิดก็มีความสุขแล้วพี่อ่า นะครับผมชอคนขายไหมเก็บบ่อยขนาดนี้ เออเก็บไว้ก็ได้ครับเก็บไว้เป็น backup หรือว่าเก็บไว้เออแต่คงไม่ควรเอาเป็นตัวหลักแล้วอะครับชอมันมันเจ็บบ่อยนะครับควรเป็นตัว backup หรือเป็นตัวแบบเอาไว้ใช้ความเก๋าแมตช์สำคัญอะไรก็ว่าไปครับแต่ใช้ตลอดเนี่ยก็รู้อยู่ว่าชอมันเจ็บบ่อยเออแต่ต้องหาตัวยืนที่มันยืนระยะได้ยาวๆอะมาใช้ต้องซื้ออะครับสองสามนัดหลังสุดแดงเดือดจะพลิกให้โมเมนตัมทีมเราดีขึ้นเสมอถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวก็รู้ใครโดนน้องบีเอ็มเดี๋ยวก็รู้เราเราเด็กลิเวอร์พูลหรือเปล่าถ้าพูดอย่างนี้เราหน้าเด็กลิเวอร์พูลนะใช่ไหมเพิ่งโดนพี่ตบมาเองนะลิเวอร์พูลนี่ขนาดครอบคุมอยู่เนี่ยโดนพี่ตบมาเลยไอ้นี่อาโหน่งจะไหวเหรอนะครอปไม่ไหวโดนพี่ตบตกรอบเลยสี่สี่สามอ่ะสี่เมตรน่ะใช่ไหมเออเออจะไหวเหรอวะ ขนาดครอปยังไม่ไหวเลยแล้วแล้วอาโหน่งจะไหวไหมอ่ะเจอเทนฮากพี่ว่าไม่น่าไหวหรอก แมนยูกาหน้าผมรู้สึกได้กลิ่นไอแชมป์ฟรีเมียร์ลีกเริ่มมาถูกทางนะโอ้แชมป์ฟรีเมียร์ลีกอย่าเพิ่งไปพูดขนาดนั้นเลยพี่ไม่กล้าพูดขนาดนั้นเพราะทีมเรายังไม่ได้ดีขนาดนั้นครับเมื่อไหร่ฟังพี่นะเมื่อไหร่ที่เราจะพูดว่าเราลุ้นแชมป์เต็มตัวหรือว่าเราไปลุ้นแชมป์กับเขาเนี่ยให้ดูที่ตัวผู้เล่นเราก่อนว่าเราดี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตัวเหมือนกับแมนซิตี้หรือยังเออถ้าตัวผู้เล่นเราดีเก่งคุณภาพเกรด เอ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตัวหมายความว่าดีทั้งตัวจริงและตัวสำรองเหมือนแมนซิตี้ก่อนครับถ้าทำได้นั่นนะครับค่อยพูดว่าเราลุ้นแชมป์ฟรีเมียร์ลีกลุ้นแชมป์เต็มตัวกับอาร์เซนอลหรือซิตี้ครับแต่ถ้ายังไม่ใช่อย่าเพิ่งพูดคำนี้ครับเพราะแค่ดูคุณภาพทีมขนาดทีมก็รู้แล้วครับว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่ใช่เราลุ้นได้เต็มที่คือบอลถ้วยก่อนจำไว้ครับเราต้องซ่อมทีมสร้างทีมขยายทีมให้มันขนาดใหญ่หรือให้มันมีคุณภาพได้เท่าอาร์เซนอลซิตี้ซะก่อนครับตอนนี้เรายังไม่ใช่เรายังไม่ได้ถึงจุดนั้นนะครับเรายังมาได้แค่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยด้วยซ้ำในการสร้างทีมนะครับฉะนั้นใจเย็นๆนะครับผมเมื่อไหร่ที่เราลุ้นแชมป์ได้นั่นคือเก่ง ยี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตัวคือเก่งทั้งตัวจริงสำรองสามารถเล่นได้ทุกถ้วย หมุนเวียน rotation ได้ทุกตัว นั่นแหละครับ ถึงจะบอกว่าลุ้นแชมป์ฟรีเมียร์ลีกเอออันนี้คือมาตรฐานเลยครับ ถ้าคุณอยากได้แชมป์ซิตี้คุณต้องทำทีมเหมือนซิตี้ก่อน นั่นคือตัวผู้เล่นทดแทนได้หมดเข้าใจไหมครับ ถ้าทดแทนยังไม่ได้ยากก็ดูปีที่แล้วที่เราตัวเจ็บเยอะสิ ตัวหลักเจ็บหายไปหลายตัวเป็นไงเป๋ไหมล่ะเป๋เพราะตัวสำรองมันแทนไม่ได้
Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช